Hello everyone, welcome to English with Kru A วันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนกันเรื่องของ present continuous tense นะคะเด็กๆ โอเค เมื่อพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ one two three go. Present continuous tense สิ่งกำลังทำ Present continuous tense สิ่งกำลังทำ โครงสร้างประธาน is am are verb ing กำลังทำ ประธาน is am are verb ing กำลังทำ เวลาบอกเหตุการณ์ เวลาบอกเหตุการณ์ Now ขณะนี้ Now ขณะนี้ Right now ตอนนี้ Right now ตอนนี้ At the moment, at the present time ในขณะนี้ At the moment, at the present time ในขณะนี้ Hey look คำอุทาน Hey look คำอุทาน การเติม ing ที่คำกริยา verb การเติม ing ที่คำกริยา verb หนึ่ง ลงท้ายด้วย e ให้ตัด e ออก แล้วเติม ing หนึ่ง ลงท้ายด้วย e ให้ตัด e ออก แล้วเติม ing Write writing การเขียน Write writing การเขียน Drive driving การขับรถ Drive driving การขับรถ สอง ลงท้ายด้วย ie ให้เปลี่ยน ie เป็น y แล้วเติม ing สอง ลงท้ายด้วย ie ให้เปลี่ยน ie เป็น y แล้วเติม ing Tie tying การผูก Tie tying การผูก Lie lying การนอน Lie lying การนอน สาม คำกริยาที่มีสระหนึ่งตัว a e i o u ตัวสะกดหนึ่งตัวและเสียงสั้น ให้เพิ่มตัวสุดท้าย แล้วเติม ing สาม คำกริยาที่มีสระหนึ่งตัว a e i o u ตัวสะกดหนึ่งตัวและเสียงสั้น ให้เพิ่มตัวสุดท้าย แล้วเติม ing Sit sitting การนั่ง Sit sitting การนั่ง Run running การวิ่ง Run running การวิ่ง Swim swimming การว่ายน้ำ Swim swimming การว่ายน้ำ สี่ คำสองพยางค์เน้นหนักที่พยางค์หลัง ให้เพิ่มตัวสุดท้ายแล้วเติม ing สี่ คำสองพยางค์เน้นหนักที่พยางค์หลัง ให้เพิ่มตัวสุดท้ายแล้วเติม ing Control controlling การควบคุม Control controlling การควบคุม Begin beginning การเริ่มต้น Begin beginning การเริ่มต้น Travel traveling การเดินทาง Travel traveling การเดินทาง ห้า เติม ing ได้เลย ห้า เติม ing ได้เลย Eat eating การกิน Eat eating การกิน Play playing การเล่น Play playing การเล่น Sleep sleeping การนอน Sleep sleeping การนอน Buy buying การซื้อ Buy buying การซื้อ ตัวอย่างประโยค present continuous tense โครงสร้างประธาน subject is am are verb ing กำลังทำ โครงสร้างประธาน is am are verb ing กำลังทำ แยกออกเป็นกลุ่มดังต่อไปนี้ค่ะ ประธานเป็น he she it เอกพจน์หนึ่งเดียวนะคะ อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ อยู่ในกลุ่มที่ หนึ่ง กลุ่มนี้นะคะ ให้ใช้ verb to be คือ is ค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าประธานเป็น he ก็เป็น he is แบบนี้นะคะ ประธานเป็น she ก็เป็น she is ค่ะ it เป็น it is หนึ่งเดียวค่ะ อย่างเช่น ชื่อคนคนหนึ่งอย่างเช่น John ค่ะ John is a boy เด็กผู้ชายหนึ่งคนค่ะ a boy is นะคะ ต่อไปค่ะ กลุ่มที่สองค่ะ กลุ่มที่สองคือมีตัวเดียวนะคะ คือ I นะคะ I ตัวนี้ใช้คู่กับ am ค่ะ มีตัวเดียวนะคะ I ใช้คู่กับเป็น I am ส่วนกลุ่มที่สามค่ะ กลุ่มที่สาม กลุ่มสุดท้ายนะคะ ได้แก่ you we they และพหูพจน์ตั้งแต่ สอง ขึ้นไปนะคะ อย่างเช่น two boys นะคะ กลุ่มนี้ใช้คู่กับ verb to be คือ are ตัวอย่างเช่น พอ you you are we are they are two boy two boys are หรือตั้งแต่ สอง ขึ้นไปอย่างเช่น John John and I are John และฉันนะคะ คราวนี้หลังจากที่เราเลือก verb to be คู่กับประธานได้แล้ว ตัวต่อไปค่ะ ตัวสุดท้ายคือต้องตามด้วย verb ที่เติม ing ค่ะ ซึ่งมันจะทำให้ความหมายแปลว่ากำลังทำสิ่งนั้นอยู่ ตัวอย่างเช่นมีอะไรบ้างนะคะ sleeping อ่านพร้อมกันนะคะ sleeping sleeping playing playing eating eating drinking drinking อันนี้เป็นต้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บ เราเอามาตามด้วย verb เติม ing อย่างเช่นคุณครูจะเลือกที่คำว่า sleeping คุณครูก็ใส่เลย he is sleeping แปลว่าเขากำลังนอนค่ะ she is ถ้ายังเลือกเอาตัวเดิมก็เป็น sleeping แบบนี้ได้เลยนะคะ she is sleeping หรือเปลี่ยนใหม่ค่ะ เป็น it is eating ส่วนจะใส่อาหาร eating แปลว่ากำลังกิน จะใส่อาหารอะไรก็ได้เลยนะคะ อย่างเช่น it is eating pizza จุด full stop อย่าลืมนะคะท้ายประโยค John is playing อันนี้แล้วแต่เราได้เลยนะคะ playing football A boy is drinking water แล้วก็จุด full stop จบค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ I am ตัวที่เหลือออกมานะคะ ตรงนี้ verb เติม ing แล้วแต่เลยค่ะ จะเลือกอะไรก็ได้นะคะ I am running ฉันกำลังวิ่ง คำว่า run เนี่ยสระหนึ่งตัว ตัวสะกดหนึ่งตัว และเสียงสั้น run ให้เพิ่มตัวสุดท้ายลงท้ายด้วย n ใส่ n เข้าไปอีกตัวหนึ่งแล้วเติม ing แบบนี้นะคะ I am running. You are sleeping ตรงนี้เด็กๆสามารถเลือกที่จะเติมคำกริยาที่เติม ing ได้เลยนะคะ สามารถเลือกได้เลย อันนี้คือคุณครูยกตัวอย่างนี่คือประโยคบอกเล่านะคะ คราวนี้เรามาอ่านประโยคกันต่อไปนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น ประโยคบอกเล่าโครงสร้างว่าไงลูก ประธาน ประธานคือ subject นะคะ ประธานตามด้วย is am are ประธาน is am are verb ing ความหมายแปลว่าอะไรคะกำลังทำอ่านประโยคที่ หนึ่ง สอง และ สาม นะคะ ประโยคละ สอง ครั้งพร้อมกับพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ Number one one two three go. He is sleeping now. He is sleeping now. เขาผู้ชายกำลังนอนขณะนี้ แปลด้วยนะคะ เขาผู้ชายกำลังนอนขณะนี้ Number two I am eating orange now. I am eating orange now. ความหมายค่ะ The meaning is I ก็คือฉัน I am eating is am are ตามด้วย verb ing มีความหมายแปลว่ากำลังค่ะ ฉันกำลัง eat ก็คืออะไรลูก eat กิน ฉันกำลังกิน ส้ม ส้มคือส้มหลายผลเติม s นะคะ เป็นพพหูพจน์นะคะ ฉันกำลังกินส้ม หลายผล ขณะนี้คำว่าขณะนี้ภาษาอังกฤษใช้คำว่า now ค่ะลูก ออกเสียงนะคะ now ขณะนี้นะคะ และตัวสุดท้ายลูก อันนี้อยู่ในรูปแบบของประโยคบอกเล่า Read it all together. Number three We are running now. We are running now. The meaning is พวกเรา we ตัวนี้แปลว่าพวกเรานะคะ พวกเรากำลัง run running ก็คือกำลังนะคะ is am are ตามด้วย verb เติม ing มีความหมายแปลว่ากำลัง run ก็คือวิ่ง พวกเรากำลังวิ่ง ขณะนี้ ขออีกรอบหนึ่งค่ะ ประโยคบอกเล่า number one Read it all together one sentence for two times. Number one He is sleeping now. He is sleeping now. เขาผู้ชายกำลังนอนขณะนี้ Number two I am eating orange now. I am eating orange now. ฉันกำลังกินส้มหลายผลขณะนี้ Number three We are running now. We are running now. พวกเรากำลังวิ่งขณะนี้ เรามาทบทวนกันอีกสักรอบหนึ่งนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำประโยคปฏิเสธโครงสร้างของ Present continuous tense สิ่งกำลังทำ Present continuous tense สิ่งกำลังทำ ประธาน is am are verb ing กำลังทำ ประธาน is am are verb ing กำลังทำ เราเริ่มต้นที่ประโยคบอกเล่าคุณครูใช้เครื่องหมายถูกวงกลมนะคะ แทนประโยคบอกเล่า ประโยคที่หนึ่งค่ะ He is sleeping now ทบทวนนิดนึงนะคะ He is sleeping now เขากำลังนอนหลับขณะนี้ ถ้ามี is am are ตามด้วย verb เติม ing มีความหมายแปลว่ากำลังกระทำสิ่งนั้นอยู่นะคะ Number two I am eating orange now. I am eating orange now. Is am are เช่นเดียวกันค่ะ ตามด้วย verb ing ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แปลว่ากำลัง จากกินก็แปลว่ากำลังกินส้มหลายผลในขณะนี้นะคะ เติม s แปลว่าส้มหลายผล Number three we are running now. We are running now. พวกเรากำลังวิ่งขณะนี้นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ is am are ตามด้วย verb เติม ing นั่นเองนะคะ คราวนี้นี่คือประโยคบอกเล่านะคะ ต่อไปเป็นประโยคปฏิเสธคุณครูใช้เครื่องหมายกากบาทแล้วก็วงกลมล้อมรอบนะคะ ปฏิเสธให้เติมคำว่าง่ายๆเลยค่ะ ให้เติมคำว่า not ค่ะ not เติมตรงไหนลูก หลัง is am are ค่ะ เติม not หลัง is am are ค่ะ จาก he is sleeping now นะคะ ในประโยคที่หนึ่งนะ พอมาแปลว่าเขากำลังนอนในขณะนี้ ก็มาเป็นปฏิเสธแปลว่าเขาไม่ได้กำลังนอนขณะนี้ เราให้เราเติม not ค่ะลูก เติม not หลัง is am are หรือหลัง verb to be นั่นเองนะคะ เรามาดูซิ เอาเฉพาะประโยคที่หนึ่ง สอง และสามนะคะ ในรูปแบบของประโยคปฏิเสธนะ He is not sleeping now. ส่วน number two ก็จะเป็น I am not ค่ะ เติม not หลัง is am are ง่ายๆเลยนะคะ I am not eating orange now. Number three we are not running now. เราสามารถเขียนรูปย่อได้ดังต่อไปนี้จาก he is not sleeping now ก็จะกลายมาเป็น he isn't sleeping now หรือเด็กๆจะเขียนรูปย่อเป็น he's not แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยเขียนได้ทั้งสองแบบนะคะ he's not sleeping now นี่คือของข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆสามารถเขียนได้ทั้งสองแบบนะคะ จะย่อเอ่อ he กับ is เอามาอ่าอยู่ด้วยกันนะคะ แบบนี้ก็ได้ หรือจะเอาเป็น he แล้วก็เอา is กับ not มาย่อเป็น he isn't แบบนี้ก็ได้ เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไป number two จากประโยคบอกเล่า I am eating orange now ข้างบนนะคะ I am eating orange now ฉันกำลังกินส้มหลายผลขณะนี้ เรามาแต่งเป็นประโยคปฏิเสธค่ะ ก็จะเติม not หลัง is am are เพราะฉะนั้นเติม not หลัง am ค่ะ ก็จะเป็น I am not eating orange now. I am not eating orange now. ประโยคนี้นะคะ สามารถเขียนรูปย่อได้แค่เพียงรูปเดียวค่ะ คือเอา I กับ am มาย่อกันเป็น am not ส่วน not แยกต่างหากนะคะ ตัวนี้สามารถเขียนรูปย่อได้แค่เพียง am not แค่นั้นเองนะคะ not ไม่สามารถมาติด am กับ not ได้นะคะ ไม่มีนะคะ มีรูปเดียวค่ะ เป็น am not เด็กๆต้องจำนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นกรณีพิเศษเลย am not eating orange now อีกครั้งหนึ่งลูก one more time am not eating orange now ต่อไปเรามาดูข้อที่สามค่ะ ข้อที่สาม จากประโยคบอกเล่าข้างบนนะคะลูก We are running now. We are running now. พวกเรากำลังวิ่งขณะนี้ เรากลับมาดูที่ประโยคปฏิเสธข้างล่างข้อที่สามเช่นเดียวกันค่ะ เป็นเติม not หลัง is am are เพราะฉะนั้นเติม not หลัง are ค่ะลูก ก็จะกลายเป็น we are not running now. We are not running now. พวกเราไม่ได้กำลังวิ่งขณะนี้ มีรูปย่ออยู่สองแบบค่ะ คือเอา we กับ are มาย่อกันเป็น we are we are not running now หรือเด็กๆเอา are กับ not มาย่อกันค่ะ ก็จะเป็น we aren't เขียนได้สองอย่างนะคะ เขียนรูปย่อได้สองอย่าง we aren't running now โอเค สำหรับข้อที่สามก็จบเรียบร้อยในการทำที่เป็นประโยคปฏิเสธทั้งในรูปแบบที่เป็นตัวเต็มและตัวย่อนะคะ คราวนี้มาดูที่ประโยคคำถามง่ายๆเช่นเดียวกันค่ะ โดยการทำอะไรลูก นำ is am are มาอยู่ด้านหน้าแล้วใส่เครื่องหมาย question mark ท้ายประโยคค่ะ ตัวอย่างเช่นค่ะ จากประโยคข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าไงนะ ถ้าเป็นประโยคบอกเล่า คุณครูให้ทำประโยคบอกเล่านะ จากประโยคบอกเล่าบอกว่าอะไรลูก He is sleeping now วิธีการทำ ทำประโยคคำถามก็คือ โอเค ทำปฏิเสธนิดนึง ถ้าเป็นปฏิเสธทำไงนะคะ ทวนนิดนึงค่ะ He is not หรือ isn't นั่นเองนะคะ คุณครูเขียนรูปย่อแบบนี้นะ he isn't แค่เพียงเติม not หลัง is am are เห็นไหม ตัวนี้สำคัญนะคะ He isn't sleeping now แล้วก็จุด full stop ค่ะ ต่อไปเรามาดูที่ประโยคคำถามนะคะ ตอนนี้เช่นเดียวกันนะคะ เช่นเดียวกันเลยก็คือ เขาบอกว่าไง คำถามให้นำ is am are มาวางอยู่ด้านหน้า แล้วใส่เครื่องหมาย question mark นะคะ ตรงนี้ง่ายๆเลยนำ is am are มาอยู่ด้านหน้า ประโยคบอกเล่าค่ะ ก็จะกลายเป็นอะไรคะ อันนี้เป็นประโยคคำถามนะคะ ก็จะกลายเป็น is ขึ้นต้นเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ขึ้นต้นเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ I ขึ้นต้นเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เห็นไหมจาก I จุดอย่างเงี้ยนะคะ ขึ้นต้นมาเป็น I ตัวพิมพ์ใหญ่ is ส่วน he ถอยหลังมาเป็นตัวพิมพ์เล็กค่ะ อยู่ด้านหลังนะคะ is he อะไรลูก ที่เหลือเราลอกมาเลยค่ะ ที่เหลือเราลอกมาเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือ sleep sleeping now ลอกมาเลยค่ะ sleeping แต่คราวนี้เวลาขึ้นแล้วก็ใส่เครื่องหมาย question mark เวลาตอบคำถาม yes no หนูจะต้องขึ้นเสียงสูงท้ายประโยคค่ะ Is he sleeping now? Is he sleeping now? เวลาตอบค่ะ ก็จะตอบ yes กับ no นะคะ พอ yes yes comma ตัว y ตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ comma ถาม he ตอบ he ค่ะลูก yes he ถาม is ก็ตอบ is ค่ะ yes he is จุด full stop จบค่ะ ไม่ใช่ตอบอะไรลูก no no อะไรคะ no he isn't หรือ no he is not นั่นเอง มี no เมื่อไหร่มี not ทันทีนะคะ นี่เป็นรูปย่อนะ เป็น isn't no he isn't นั่นเองนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของข้อที่หนึ่งนะคะ จาก he is sleeping now เขากำลังนอนหลับขณะนี้ เป็นประโยคปฏิเสธคือ he isn't sleeping now เขาไม่ได้กำลังนอนหลับในขณะนี้ และเป็นประโยคคำถามว่า is he sleeping now? เขากำลังนอนหลับใช่ไหมขณะนี้ ถ้าใช่ก็ตอบ yes he is ไม่ใช่ก็ตอบ no he isn't นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ต่อไปลองดูรูปแบบอื่นบ้างนะคะ จากข้อที่สองอ่ะคราวนี้มาดูที่ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเขาว่าไงคะ ข้อที่สอง I am eating orange now. I am eating orange now. เอาเอาที่ประโยคบอกเล่านะ ก็จะกลายเป็น I am eating orange now. ขณะนี้ฉันกำลังกินส้มหลายผล เป็นประโยคปฏิเสธค่ะ เติม not หลัง is am are ก็จะเป็นอะไรลูก I am not หรือหนูเขียนตัวย่อได้นะนึกหนูเขียนตัวย่อเป็น เดี๋ยวนะคะ เราสามารถเขียนตัวย่อเป็น am not แบบนี้ก็ได้นะคะ am not eating orange now เขียนตัวย่อแบบนี้ก็ได้ หรือเด็กๆย้อนกลับมานิดนึง หรือหนูไม่เขียนตัวย่อ หนูเขียนเป็นตัวเต็มๆแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่เลยนะ I am not eating orange now แบบนี้ก็ได้ แต่จะไม่มีการใช้ am กับ not มาย่อติดติดกันเป็นอันขาดนะคะ อันนี้ต้องจำเอาเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราฝึกเขียน อันนี้คุณครูย้อนกลับมาที่เดิมนะ คุณครูย้อนกลับมาก็คือเอาเป็น am not แบบนี้นะคะ คราวนี้มาที่ประโยคคำถามค่ะลูก มาที่ประโยคคำถามค่ะ ประโยคคำถามทำไงลูก ย้ายกลับมาดูหลักเกณฑ์ค่ะ ย้าย is am are มาวางอยู่ด้านหน้าค่ะ am มาวางไว้อยู่ด้านหน้า ประธานคืออะไรลูก ประธานคือ I ก็จะกลายมาเป็นนะคะ am ขึ้นต้นมา A เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ ขึ้นต้นประโยคนะคะ ขึ้นต้นพิมพ์ใหญ่ am I แต่ I เขามีกฎอยู่ว่าอยู่ตำแหน่งใดก็ตามนะคะ I ที่แปลว่าฉันนะคะ จะขึ้นจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ am I อะไรลูก am I eating orange now? ฉันกำลังกินส้มหลายผลขณะนี้ใช่ไหม อันนี้ขึ้นเสียงสูงนะคะ เวลาตอบ yes no Am I eating orange now? เวลาตอบค่ะ yes อันนี้หลักการนี้จะไม่เหมือนปกติเห็นไหมข้อที่หนึ่งถาม he ก็ตอบถาม he ตอบ he เห็นไหมถาม he ตอบ he แต่ว่าคราวนี้ถาม I ตอบ you ค่ะ yes พอถาม I ปุ๊บตอบอะไรลูก ถาม I ตอบ you ถาม you ตอบ I ค่ะ yes you you อะไรลูก คราวนี้ you ใช้คู่กับ verb to be คือ are ค่ะ yes you are ไม่ใช่ตอบเลยลูก no you มี no เมื่อไหร่มี not ทันทีค่ะ no you aren't คุณครูเขียนตัวย่อนะ แบบนี้นะ no you aren't มาจากคำว่า are not นั่นเอง no you aren't นั่นเองนะคะ อันนี้คือข้อที่สองนะคะ มีหลักเกณฑ์คือถาม ถาม you ตอบ I นะคะ แล้วก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็ถาม I ก็ตอบ you ถาม I ก็ตอบ you ค่ะ แค่นี้เองง่ายๆนะคะ คราวนี้เรากลับมาดูที่ข้อที่สามเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง สอง สาม ประโยคคำถามนะคะ คราวนี้กลับมาดูที่ข้อที่ข้อที่สามนะคะ กลับมาดูข้อที่สาม ข้อที่สามเขาบอกว่าอะไรคะ ดูที่จากประโยคบอกเล่าเลย We are running now ข้อที่สามนะคะ ที่ประโยคบอกเล่า we ขึ้นต้นตัวพิมพ์ใหญ่เนาะ We are running now พวกเรากำลังวิ่งขณะนี้ ประโยคปฏิเสธค่ะ พวกเราไม่ได้กำลังวิ่งขณะนี้ก็เป็น we aren't เอาตัวย่อก็คือ are not นั่นเองนะคะ เติม not หลัง is มา we aren't running now ต่อไปเป็นประโยคคำถามค่ะ ทำไงลูก ย้าย is am are มาอยู่ด้านหน้าประธานค่ะ ก็จะกลายเป็นอะไรคะ ก็จะกลายมาเป็น are ขึ้นต้นมา a เป็นตัวพิมพ์จากพิมพ์เล็กใช่ไหมอยู่ด้านหลังตัวพิมพ์เล็ก ขึ้นต้นมาเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ are we we ถอยหลังมาเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ are we running now เวลาที่ตอบ yes no ขึ้นเสียงสูงนะคะ are we running now พวกเรากำลังวิ่งใช่ไหม ถ้าใช่ตอบ yes อะไรลูก อันนี้ถาม we ก็ตอบ we ค่ะ yes we ถาม are ก็ตอบ are ค่ะ yes we are ไม่ใช่ตอบ no we หนูจะเขียนตัวย่อเป็น aren't ก็ได้หรือเขียนเป็น no we are not แบบนี้ก็ได้นะคะ อย่าลืมว่ามี no เมื่อไหร่มี not ทันที เราสามารถเขียน are not เป็น aren't แบบนี้ได้นะเดี๋ยวนะคะ เป็น aren't แบบนี้ได้เลยนะคะ เลือกเอาได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือทั้งประโยคบอกเล่าเป็นเสร็จคำถามครบเสร็จเรียบร้อย เรามาอ่านที่ประโยคคำถามกันนิดนึงค่ะ อ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ กับคุณครูเลยนะ One, two, three, go. Is he sleeping now? Is he sleeping now? Yes, he is. Yes, he is. No, he is not. No, he is not. เห็นไหม ถาม he ตอบ he เช่นเดียวกันนะคะ ถาม is ก็ตอบ is ค่ะ ไปต่อค่ะ มี no เมื่อไหร่มี not ทันที อย่าลืมจุด full stop ท้ายประโยค และหลัง yes no อย่าลืมเครื่องหมายคอมมานะคะ แล้วก็จุด full stop ท้ายประโยค Number two อ่านพร้อมกันเลยนะคะ One, two, three, go. Am I eating orange now? Am I eating orange now? ถาม I ตอบ you ค่ะ Yes, you are. No, you are not. No, you are not. หรือตัวนี้หนูสามารถเขียนตัวย่อเป็น No, you aren't แบบนี้ได้นะคะ ต่อไป Number three. Are we running now? Are we running now? ถาม we ตอบ we ค่ะ Yes, we are. No, we are not. No, we are not not หรือเราจะเขียน are not ตัวนี้เป็น aren't แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ และอย่าลืมจุด full stop ท้ายประโยคเมื่อจบประโยคนะคะสำหรับโครงสร้างของ present continuous tense นะคะ แบบง่ายๆ ทั้งประโยคบอกเล่าและปฏิเสธคำถามนะคะ พร้อมกับตอบ yes no question นะคะ ก็มีแค่นี้ ถ้าตรงไหนเด็กๆ ไม่เข้าใจเด็กๆ สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ เป็น tense ที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ โอเค Thank you for your attention. Bye bye.